แต่ก่อนโอ้โหมันก็ไปไหนมาได้ไปไหนด้วยกันเนาะ กินข้าวก็กิน ไปกินข้าวก็สั่งอยู่สองคนก็ไม่เคยสั่งให้ นี่แหละ แต่ก่อน ลังเทือ ผักเหลืออย่างเงี้ยมันก็ตักกินของกันนะครับ คือว่าไปไปกินข้าวเหลืออย่างเงี้ยผักเหลือไอ้นุกก็จะตักมากินโอ้โห หวานแหววตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วรู้นะครับ ส่วนมากก็รู้แต่ถ้าไม่ทำอะไรผมก่อนผมก็จะไม่พูดหรอก เชี่ยวแต่ผู้อื่นนะครับ ก็คุณก็รู้รู้สิว่าอาการคุณคนเขินมันเป็นยังไงนะครับมันก็หลายเรื่องเนาะที่ที่มันตรงกันนะครับเช่นไปเล่นพวกรถอย่างเงี้ย ไอ้ผมมันก็ไม่ค่อยอยากเล่นหรอกแต่สองคู่นั้นมันก็อยากเล่นผมก็ต้องตามน้ำเวลาขับรถโกคาร์ทอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องได้ไปเล่นให้เขาชนก็จะประมาณว่าแก๊ปไม่เล่นแน่พอแก๊ปเปอร์ลงสนามปั๊บ มันก็เหมือนที่ขั้นกลางให้เขาชนผม บางครั้งผมก็เบรก บางเขาเขาก็นอกรอบผมบางครั้งเขาก็ชนขี่มากำลังจะเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ย เขาก็มาชนผมก็หมุนติ้วติ้วพอหมุนติ้วติ้วปั๊บอีไปมาทั้งหลังมันก็ชนอีก นะครับเหมือนเป็นที่รองเท้าเขา <laughs> ลอง ลองอารมณ์ ลังเทือแกเปิดรู้สึกว่าแกเปิดมันไม่กันมาเลยลังเทือกันเลย พอขี่ไปปั๊บมันก็ชนบักนุกชนปั๊บขี่หนีพอหมุนติ้วติ้วกำลังสีเข่ารอบแรกกำลังสีเข่าเส้นทางได้ปั๊บอีไปมาชนบันปิ้นหมุนอีก โกคาร์ทนะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบความเร็วแต่ไอ้นุกกับไอ้ปามันชอบมากคืออยู่กับปายมานี่ตั้งแต่เนี่ย ผมไม่เคยได้ ไม่ไม่เคยให้ ไม่เคยได้อาหารจากมันเลยอย่างเช่นมันไม่เคยคีบอะไรให้ผมกินเลย มันไม่เคยคีบอะไรให้ผมกินเลย <laughs> ผมไม่ให้กันมา ผมก็เป็นไม้กันหมามาตลอดแหละนะครับ พอขึ้นเวทีทีนี้มันก็อยากให้ผมแบบ เขินไงเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องของตัวเอง นะครับอยากให้คนหันเหมาสนใจเรื่องแกปเปอร์มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องแกปเปอร์หรอกเอาเรื่องเจ้าของกับมันแล้วนะครับ เห็นไหมเวลาขึ้นเวทีมันก็จะมาชอบแซวผมว่า ไปเยซูยังสันยังสี่นะครับโดยที่เรื่องตัวเองเนี่ยเอาตัวบ่รอด นะครับ พยายามที่จะชงให้ผมจะชงผมคืนผมไม่ต้องการชงคืนหรอกผมจะทำเองถ้าผมจะทำอ่ะ ผมไม่ผมไม่ให้ยุ่งผมไม่ให้เพื่อนยากเหมือนคู่มันหรอก นะครับเวลาที่ ผมจะมีความรักสักสักครั้งหนึ่งเนี่ยสมมุตินะสมมุติถ้ามีจริงๆนะ ผมก็จะไม่ให้ใครยุ่งนะครับผมจะตามหัวใจตัวเอง นะครับผมจะไม่ให้มาใครมาชงไม่ให้มา ใครมาขอเบอร์กูนะสูขอเบอร์ให้กูนะสู ผลแม่สู้คือกูใส่เขาสู้ สู้กูใส่เขาเนี่ยไม่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับ ผมรู้อยู่ว่ามันเขินนะครับที่ต้องให้เพื่อนช่วยเหลือแต่ผมไม่ไม่ควรจะเขินนะผมจะวิ่งชนแล้วก็วิ่งตามเลยถ้าผมจะเอาจริงๆนะครับผมจะไม่ให้ใครมายุ่งนะครับความรักมันอยู่ที่ตัวตัวผมเองนะครับแต่แต่คนไหนที่มันอายเขินมันก็ต้องมีมือต้องมีมือที่สามเข้ามาช่วยธรรมดาแหละผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงนะครับถ้าอยากทำอะไรก็ต้องทำอืมวิ่งส้นเหมือนไปเยซู <laughs> นะครับมีหลายเรื่องอยากพูดให้ฟังมากนะครับแต่มันสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับยิ่งไอ้นุกกับไอ้ปายนี่มันเข้าทางมันไงเวลาผมไปงานกับมันเนี่ยนะครับโดยจะมีออมแอมไปด้วยนี่มันคือมันแซวไงแซวโดยแซวแซวไปแซวมากของเขาเจ้าของเบิดเลยแหละมันเบ้าไปทั่วทีบทั่วแดนจังสั้นจังซี่เว้าไปจังสั้นจังซี่เพราะพูดไปมันก็เข้าตัวเองนั่นแหละกูสัญญานะมึงกูจะเป็นเพื่อนรักกับมึงตลอดไปหมดแล้วสมัยสมัยเราข่าวสุดท้ายอะไรล่ะเป็นยังไงอ่ะเข้าตัวเจ้าของซ้ำบ้านเห็นไหมสัญญากันอย่างนี้กูจะเป็นเพื่อนรักมึงตลอดไปเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยเขาเจ้าของอ่ะของเขาตัวเจ้าของอ่ะผิดคำสัญญาแหกคำสัญญา <laughs> เออของเขาตัวเจ้าของ